โอเค สวัสดีครับ อยู่กับอนิเมะฮิเมะ เราก็มาอยู่กับเกม Macross Delta Scramble PS Vita เช่นเดิมนะครับผมอ่ะก็เนื้อเรื่องเนี่ยน่าจะถึงครึ่งเรื่องแล้วนะครับผมอ่ะใกล้จะจบลงแล้วนั่นเอง โอเค ในครั้งนี้ก็เข้าไปเล่นนูนี้เลยละกัน เหมือนเดิมนะครับผมอ่ะใครที่ดูคลิปเกมนี้เปิดซับด้วยนะครับผม
作戦の概要をお伝えします。
เพราะว่าเดี๋ยวจะเขียนซับแปลไว้ให้นะครับผมอ่ะเนื้อเรื่องคงจะไม่ได้พูดอะไรมาก ในครั้งนี้ตัวของชาววินเดเมียนะครับผมอ่ะจะมาที่วงโคจรไอโอไนท์เราก็ต้องไปคุ้มกันซะหน่อย มาแถวนี้ทำไมวะเนี่ย
これより作戦を開始します。
เรามาเดี่ยวด้วยนะ <laughs> ใช้เดี่ยวกันเลยทีเดียวเชียว โอเค แหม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 ก็ไม่ได้เล่นมาสักพักใหญ่ๆอ่ะเนาะแหมหวังว่ามาคอสยังคงจะมีคนดูอยู่นะครับผม โอเค รอบนี้เราจะเปลี่ยนเครื่องบ้างดีกว่าอ่าเราใช้ตัวของไคลอสมาสักพักใหญ่ๆละ เอาพวกลายพิเศษกันบ้างอ่าอันนี้จะเป็น สามสิบเอ็ด เอ Six Freeze นะครับผมอ่ะลายพิเศษ แล้วก็มีลำอื่นด้วยนี่หว่า อ่า เดี๋ยวนะ อ่า ตัวนี้ โอเค ตัวนี้แหละ สามสิบเอ็ด เจ Six Freeze นะครับผมอ่าก็เป็นรุ่นของไอฮายาเตะนั่นแหละ อ่า รุ่นของพระเอก แต่ว่าจะมีการติดลายพิเศษลงไป ในหนังเนี่ยจะมีการติดลายพิเศษก็คือ
その綺麗な
ลายของ
傷つけてはダメよ。
ยมทูตสีดำใช่ไหม ไอ้นี่เราลายการ์ตูนมาเลย <laughs> แม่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 ไอ้พวกลายพิเศษเนี่ยโมก็ทำขายนะครับผมโมก็ทำขายแต่น้อยมาก เดิมทีโมของมาคอสเอาเข้าไทยก็น้อยอยู่แล้วเนาะ คนที่จะสั่งมาคอสเนี่ยแม่งต้องแบบว่าสั่งจากต่างประเทศอะ <laughs> ประเทศไทยเราเอาเข้าน้อยเหลือเกินนะครับผมแหมก็เสียดายเหมือนกันแหมแหม
大丈夫。行ってきます。
โอเค ไปเดียวๆเออ
機体の傷が増えてる。絶対に無茶はしちゃダメだよ。
ฉากเนี่ยจะเริ่มซ้ำกันละ <laughs> มันเริ่มซ้ำกันมาตั้งนานแล้วนี่หว่าไอ้อ่าแม่งเอาดาวเดิมดาวเดิม รอบนี้นี่มาเป็น
作戦開始。
ไอโอไนท์
任務に集中してください。
ก็คลิปนี้เนี่ยห่างจากคลิปที่แล้วอยู่พอสมควรเลยนะครับผมตอนอัด เพราะฉะนั้นแล้วการเล่นของพี่น่าจะติดขัดอยู่พอสมควรเออไม่ได้ขับมาสักพักหนึ่งเฮ้ยเฮ้ย <laughs> เออพอไม่ได้ขับมาสักพักหนึ่งแล้วนี่แบบ เล็งยากขึ้นเลย เอ้ย <laughs> เกือบจะชนอุกกาบาตแล้วเอ้ย <laughs> โอเค
と打ちすぎたみたい。
เครื่องนี้อัพมาแค่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เองนะครับผมอ่ะแปลว่าเครื่องนี้จะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เออจะสู้เครื่องของไคลอสหรือว่าซิกฟีด เอ ไม่ได้เออเครื่องนั้นอัพมาเต็มแล้วไม่เป็นไรเราไม่ต้องสนใจเรื่องเอาแรง A <laughs> ตอนเล่นจบจะมีการกำหนดแรงแล้วว่าเราได้ S A อะไรพวกนี้เออเราคงไม่ต้องหวังเอา Double N แล้วแหละ เล่นชิวๆไปเล่นให้จบเนื้อเรื่อง กระสุนน้อยเหลือเกิน ยิง โอเค โอ้ missile เต็ม map เลย ยิง โอเค boost ก็น้อยเว้ย น่าจะอัพเครื่องนี้มาด้วย
敵の増援部隊が接近中です。食い止めてみせる。
ยิง โดน เออ <laughs> เสียงมันฟ้อง เออ มันก็เสียดายนะ พอเล่นเกมนี้แล้วก็นั่งนึกถึงว่า ซีรีส์มาคอสเนี่ยไม่เข้าไทยเลยอะเนาะ เออ เรียกว่าไม่เข้าไทยเลย มีแค่มาคอสเจ็ดมั้ง เออ ที่ไทยเราเอาเข้ามา ที่เหลือก็ไม่แล้ว <laughs> มันติดเรื่องปัญหาลิขสิทธิ์ของทางมาคอสไม่ค่อยเอาขายนอกประเทศด้วยนะครับผม ล่าสุดนี่เป็น Macross Delta movie ที่สองเนาะ เออ movie ที่สอง movie แรกนี่มีคนด่าเยอะมากเลยที่ญี่ปุ่นเนี่ย ก็มันเป็นการเอาตัวของซีรีส์มาตัดต่อนะ เออ มาตัดต่อ ซึ่งมันก็ปกตินี่หว่า มันเป็นมาตั้งนานแล้วนะกับมาคอสเนี่ย <laughs> Macross Frontier ยังเป็นเลย เออ อันแรกเนี่ยเอาอันเดิมมาตัดต่อก่อน เออ อันที่สอง movie ที่สองค่อยจะมีเนื้อเรื่องใหม่เข้ามาเออ
複数の敵機が出現しました。迎撃します。
เดี๋ยวรอลุ้น movie สอง ที่ญี่ปุ่นก็น่าจะได้ดูแล้วมั้งนะ ไทยเราไปเอาเข้าดีกว่า เราก็ไปญี่ปุ่นไม่ได้ด้วยช่วงนี้ เออ เซ็ง <laughs>
おとなしくしてて。
เย้ เรียบร้อย
ちょっと打ちすぎたみたい。
เหลืออยู่สองลำ
機体も喜んでるよ。
อ่า สองลำหายไปละ เดี๋ยวดูก่อนมันอยู่ไหนวะ โอเค อยู่นั่นไง ไป <laughs> ต้องขึ้นที่สูงมาเลย ไม่ใช่นะ หาที่กำบังเผื่อแม่ง missile มา โอเค เรียบร้อย เหลืออยู่กี่เครื่องเอ่ย หนึ่งเครื่อง อืม missile ระยะเผาขนไป โอเค มาเพิ่มอีกสองหน่วย
敵エース機体が出現。警戒してください。出てきましたね。
นี่บอส บอส ไล่บอส ไล่อยู่ไหน เออ
弾切れ、どうしよう。
ไม่เอานะ มีส่ง missile เยอะเหลือเกิน โอเค
いくよ。
นี่มันโดรนนี่หว่าไอ้พวกนี้ปล่อยโดรนแล้วบอสไปไหนวะไปอยู่ข้างบน โอเคนี่บอสล็อกไว้เรียบร้อย เราก็เหมือนเดิมอะเล่นเปิดเปิดปิดปิด auto lock อยู่นะครับผม ตอนเปิด auto lock แล้วมันขัดใจเอ้ย <laughs> อุกกาบาตบัง โอ้ย แหมแหมเรียกว่าดาวเคราะห์ดิดาวเคราะห์เออมันยังไม่ตกโลกจะเรียกอุกกาบาตนะ โอเค
もう逃がさない。
พอล็อกเป้าแล้วมันมองเห็นไม่ชัด ว่าเราบินไปทางไหนมีอะไรขวางอยู่หรือเปล่า ยิง มึงจะหนีไปไหนมาโต้อัด missile ระยะเผาขนขนาดนี้ เออหลบไม่ได้ด้วยดีดี กระสุนหมดโอเค เรายังมีปืนอีกกระบอก
ちょっと落ちすぎたみたい。
ไปไหนละเออ ก็นะ
作戦は成功です。
พอเปิด auto lock แล้วกล้องมันหันตามศัตรูอะ
さすがでしたね。終わりましたね。
แต่ปิด auto lock แล้วกล้องมันหันตามเราไงเออมันชินมากกว่าเกมเครื่องบินก็ต้องอย่างนี้ดิวะ ภาคใหม่ก็ไม่มานะมาคอนเนี่ยสิ้นสุดที่ภาคเดลต้าซะงั้น เซ็ง <laughs> ทำอันใหม่ก็ได้นะ แหมแหม โอเคก็ ผ่าน แมตช์แรกของ part นี้ไป ต่อไปเลยแล้วกันนะครับผม part ที่สองอืม เข้าสู่เนื้อเรื่องหลักยัง
作戦の概要をお伝えします。
ยังนะเออยังยังยังโอเคในครั้งนี้นะครับผมอ่ะก็ จะเป็นบทฝึกซ้อมอ่ะเพราะว่าพวกวินเดเมียเนี่ยมันแข็งแกร่งมากเลยแต่ว่าทหารเราเนี่ย แม่งไม่เก่งเลย <laughs> ไอไฮยาเตะกับตัวของ ไอผู้หญิงอีกคนนึงอ่ะคนขับเครื่องสี่อ่ะลืมชื่อละ
作戦を開始します。
<laughs> สงัน เอออย่างว่าไม่ได้จับมาสักพักหนึ่งลืมชื่อซะละ
発進どうぞ。
แม่แม่แม่ โอเครอบนี้จะเป็นการฝึกฝนนะครับผมอ่ะเราจะอยู่กับตัวของเมเซอร์อ่ะเราอยู่กับเมเซอร์ฝึกฝนให้กับทหารคนอื่นๆนั่นเอง โอ้โหเรานี่เข้าขั้นครูฝึกแล้วเหรอวะเนี่ย แม่แม่ โอเคเครื่องลายพิเศษเหมือนเดิม
大ブレイク到来。
เครื่องลายพิเศษอีกแล้ว ลายพิเศษนี้ต้องเล่นให้หมด
私たちも長い付き合いね、レイナ。
<laughs> ของมันดี
ワルキューレはまだまだ先に行ける。
よし、いけそうだな。
โอเค
それでは
ฝ่ายนั้นมีสามคนฝ่ายเรามีสองคนก็คือเรากับเมเซอร์
戦闘訓練を開始します。
ไป
やってみせる。
捉えたぜ。
เอลายการ์ตูน ลายมิลาด เอ้า จำได้สักกัน <laughs> เออ ไอ้นักบินขับเครื่องศูนย์สี่คือมิลาด เออ เราเอาลายเจ้าตัวมาพอดีจำชื่อได้สักงั้นเลยกู
このまさか。
ああ、俺たちを白騎士に見立ててやがる。
油断した。
嘘だろ。
ฝึกซ้อมก็ฝึกซ้อม ในเรื่องไม่มีฝึกซ้อม ฝึกซ้อมแค่ช่วงเริ่มต้นของหนังแล้วก็ไม่ฝึกอีกเลย <laughs> หลักๆจะมีการพูดถึงอย่างเดียวเนาะในหนังว่าเฮ้ยเราต้องไปฝึกฝนตัวเองให้มากกว่านี้นะอะไรอย่างเงี้ยเออทำโปรแกรมฝึกไว้แล้วนะไอเมเซอร์ก็ว่ากันอย่างนั้นไป แต่ก็จะตัดออกนะครับผมในเนื้อเรื่องหนังแล้วก็ใส่ส่วนที่เป็นเนื้อเรื่องฝึกมาในเกมนี้แทนเออ
応答できるっぽい。この俺に当てるとはな。
เก็บตกอ่ะเกมไม่เก็บตกหลายๆส่วนเลยเนี่ย
なかなかやるな。
ยิง
あ、バカな。
โอ้เราเข้าขั้นอาจารย์แล้วเหรอวะเนี่ย <laughs> เออ
やるじゃねえか。
นี่ ออกเร็วเหลือเกิน ติด super pack มาก็จริงอะแต่ความเร็วตามพวกนี้ไม่ค่อยได้เลยเว้ย อย่างว่าเครื่องนี้ไม่ได้อัพมา <laughs> ความเร็วเลยยังไม่เท่าพวกนี้
調子に乗って。
かよ、あいつと。
ไหวไหมเนี่ยเมเซอร์ <laughs> เมเซอร์เขาจะติดวาลซินโดรมแล้วอ่ะยิงไม่โดนเลย หืม เสียงเหมือนมีคนใช้ไม้ตาย ลงไปก่อน ลงไปก่อน โอเค กลับขึ้นไปใหม่
マジかよ。
โอเค
さすがだな。
しまった。
อุ้ยกำแพง <laughs> เออ ไอพวกนี้มึงบินชนขอบไปไหมเนี่ย โอเค มีไซ
この俺に当てるとはな。
ちょっと私だってジーナスケの。
ยิงเออ <laughs> beam rifle มันต้องโดนบ้างดิ
いつの間にこんなテクニックを。
ยิง <laughs> ยิง beam ต่อ ไปละ
捕まえた。
逃がさねえ。
に乗れさえすれば。
これで終わって。
ระยะเผาขนมันต้องโดน
ところでやられてたまるか。
มันต้องโดนเว้ย มันต้องโดน
すげえ。
โอเค เรียบร้อย เป็นการฝึกนะครับผม ฆ่าไม่ตาย ไม่มีทางตาย ศัตรูก็จะเหลือเลือดอยู่นิดนึง แล้วก็ถอนกำลังไป เหลืออยู่เครื่องนึงนี่ ในแผนที่เหลือเครื่องนึง มันอยู่ไหนวะ ไกลเหลือเกิน เออ โอเค เครื่องของมิลาดนี่ว่ะ
まだ動けるはず。
อู้มิลาดใช้ไม้ตายพอดี เฮ้ยเดี๋ยว มิลาดปะทะมิลาดเลยเนี่ย เออ เปิดมาก็ใช้ไม้ตายเลย
やってみせる。
โอเค
私が相手をします。
ศัตรูเหลือตัวเดียวด่านโล่งๆด้วยใช้ auto lock ได้ ยิงยิง
これで終わって。
ไม้ตาย นี่ไม้ตายเครื่องพิเศษ combo คู่
このくらいなら動きが読まれている。ここまでだな。
ไม่ตายด้วย โอเคเรียบร้อยก็อย่างว่าเนาะฆ่าไม่ตาย
デルタスリー、デルタフォー、デルタファイブの撃墜を確認。模擬戦闘を終了します。お疲れ様でした。あなたも随分楽しそうに歌うようになったわね。要やみんながいるから。
ฆ่าตายมันก็เกินไป เฮ้ยเครื่องพิเศษ บินช้าเหลือเกิน <laughs> ต้องอัพจริงๆซะละ ต้องอัพทุกเครื่องแล้วให้ตายเหอะ บินช้าไป เฮ้ย double S อยู่ ขนาดเล่นไม่จริงจังนะเนี่ย มึงเอาเกมไหนมาให้กูเนี่ย <laughs> เริ่มอยากรู้แล้ว โอเค แมตต์ต่อไป อันนี้มันดาวลักหน้านี่หว่า แปลว่าใกล้จริงๆแล้ว นั่นไง เมเซอร์ติดวาเรียบร้อยนะครับผมแหม ก็ยังว่า อืมไง เมเซอร์แสดงอาการติดวาล์วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ตั้งแต่ดาววอร์โดเนาะตามในเรื่องแต่ดาววอร์โด อันนี้ชาววิเดเมียบุกเข้ามาที่ดาวรักหน้า เนื้อเรื่องเอ่อระบุว่าไอ้นี่มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ก็คือมันมาตรวจสอบ
これが今回の作戦内容です。
ไอ้นี่โบราณสถานของดาวลักหน้าแล้วเนาะเพราะว่าดาวเราก็มีโบราณสถานเหมือนกัน พวกนี้จะมาตรวจสอบดูว่าใช้งานได้อยู่ไหมเออ แม่แม่เขาต้องการสร้างเครือข่ายอันยิ่งใหญ่ของวาลซินโดม โอเค เนื้อเรื่องของเกมนะครับผมมาได้มีการเขียนว่า ชาววิเดเมียได้บุกเข้ามาในแนวป้องกันของดาวลักหน้า
これより作戦を開始します。
เราเนี่ยต้องออกไปคุ้มกันก็คือจัดการพวกมันก่อนที่จะสร้างความเสียหายให้กับชาวเมือง อืม เอา สงสัยไม่ต้องเขียนซับแปลแล้วมั้งเนี่ยแปลให้เสร็จสับเลย <laughs> เออสงสัยอันนี้คงไม่ต้องเขียนซับแล้วแหละเออแปลให้ขนาดนี้ละ part นี้คงไม่มี โอเค เครื่องพิเศษอีกเครื่องหนึ่งนะครับผมสามสิบเอ็ด
やりたいことをやるんよ。
เอส อ่า เครื่องของหัวหน้าอารัตเลย ใส่ลายการ์ตูนมาอีกแล้วกู <laughs> ลายมิกุโมะเนาะรอบนี้ ก็ในเนื้อเรื่องพวกมันมาตรวจสอบนะครับผมอ่ะพวกมันมาตรวจสอบโบราณสถาน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือตามหลักของเรา เราไม่รู้มันมาตรวจสอบโบราณสถาน เออ เราคิดแค่ว่ามันบุกมา เออ
作戦エリアに到着しました。作戦開始します。
มันบุกมาเฉยๆ เราก็ต้องป้องกันตามท้องเรื่องไป เราไม่รู้ว่าเขามาทำอะไร
空中騎士団見参。
やりすぎだぞ、僕。
เหมือนมาหยาม
作戦を開始します。
โอเค
空中騎士団出現。
ไป
至急迎撃に向かってください。
นี่
デルタ小隊
ลายมิกุโมะเลย
発進。
เครื่องนี้ก็ไม่ได้อัพมาเหมือนกัน ช้า <laughs> แล้วไงมาสู้กันแถวแถวโดมของมาคอสแล้วเนี่ย
過ぎたみたい。
ตามความเร็วไอ้พวกนี้ไม่ทันจริงๆ <laughs> เครื่องเราอืดมากเลย เออ เนี่ยหักกล้องก็หักช้า สงสัยต้องเล่นเครื่องที่ไม่ใช่ลายพิเศษละ เครื่องที่อัพมาซะละ เพราะยิ่งใกล้จบพวกนี้ยิ่งเก่งขึ้น เออ
やらせない。
ตามท้องเรื่องแหละเนาะ เออ เกมมันก็ต้องทำให้ช่วงสุดท้ายเก่งขึ้นอยู่แล้ว เนี่ย damage ก็ยิงเข้าเบาลง
それなりに戦えるよう。
いい気になるなよ。お前の動き覚えたぞ。
เอาแล้ว <laughs> ไอ้สองคนน่าจะเปิดศึกกลางเวหาใส่กันอีกแล้ว และเมเซอร์เราก็ติดวาล์ว
相手はやるよ。
<laughs> ท้องเรื่องเลยเมเซอร์จะติดวาล์วจริงจังก็ตอนนี้อีกนี่หว่า เออ เฮ้ยนั่นมันถ้าไม่ตายนี่หว่า โอ้ยเข้าไปใกล้ถึงเห็นว่าเขียว ถ้าไม่ตายมันยังไม่เสร็จด้วย โอ้
見つけたぞ地球人。してこの空を染めてやる。
やってみせる。
そこか。
ไป
この風
โอเค
忘れないぞ。
เครื่องของเมเซอร์เหลือเลือดน้อยมากเลยฮะ เกินครึ่งหลอดละ เมเซอร์ไม่ไหวจริงใช่ไหมเนี่ย ไอเมเซอร์ อย่าเพิ่งไปนะเพื่อน ยังไม่ถึงคราวตายของนาย เออ คาซิม เออ คาซิม คาซิมก็ยังไม่ถึงคราวตาย เนื้อเรื่องต้องไปตายทีหลัง นั่นไง มันเอาเรียบร้อยแล้ว เมเซอร์ติดวาล์วจนได้
メッサー
เป็นไรเป้าเมเซอร์ เนี่ย กูว่าแล้วว่ากูต้องแปล โอเค ให้วาคิลี่ออกปฏิบัติการเลย ด่วนๆเลย เมเซอร์แม่งมองไปแล้ว ไม่ใช่
行くわよ、ワルキューレ。
โอเควาคิลี่เตรียมออกลง ต้องร้องเพลงให้เมเซอร์เขากลับมาก่อน เออ เดี๋ยวกูไม่กลับ อุ้ย ทำไม่ตาย
これで終わり
งั้นก็ เออ กูหนีไม่ทันแล้ว กูยิงสวนกับมึงก็ได้ เอาไงอะ
メサ
โอเค
メサ
โอเค เพลงของวาคิลี่ทำเมเซอร์กลับมาแล้ว
敵が撤退していきます。
รอดจบด่านซะงั้น เฮ้ย อ๋อ เร็วดีไว้รอบนี้
作戦終了です。今日もお疲れ様でした。
อ๋อ
前よりも
เรียกว่าด่านนี้เนี่ย ปู ปูเรื่องว่าเมเซอร์ติดวาวเต็มเหนียวจริงๆ
敵なし。
ติดดาว เอ้ย ไม่ใช่ ติดวาวตั้งแต่ดาววอร์โดเนาะ เออ ตอนนั้นเนี่ยมีคนรู้แค่ไม่กี่คน เออ ครั้งนี้ติดปุ๊บ อ่า รู้กันหมดทั้งบางเลย เสร็จแล้วเมเซอร์ก็ตาย เศร้า เออ มีการตายที่สวยงามจริงๆ หวังว่าเนื้อเรื่องใหม่เนี่ย เออ เนื้อเรื่อง Macross movie อันใหม่เนี่ย จะมีการแก้กรรมมันเกิดขึ้นนะครับผม เพราะมาคอสแม่งชอบแก้กรรมตอน movie อยู่แล้ว เออ เมเซอร์อาจจะไม่ตายก็ได้นะ <laughs> หรืออาจจะตายอีกรอบก็ได้นะ แหมแหมแหม โอเค ก็ต่อกันอีกสัก part หนึ่งแล้วกันนะครับผม อืม ก็นะ เดิมทีเราเล่นแค่สาม part ใช่ไหม เอ้ย สาม สามด่านต่อ part หนึ่งเออ
作戦内容を確認してください。
โอเคอันนี้เล่นอีกหนึ่ง part แล้วกันนะครับผม โอเค ในครั้งนี้ก็แค่มีศัตรูปรากฏตัวขึ้นที่รอบนอกของดาวนะครับผม อ่ะ เราจำเป็นจะต้องไปหยุดมัน เอ่อ story standard ทั่วไป <laughs> ให้พวกเนื้อเรื่องหลักเขาเคลียร์เรื่องเมเซอร์ก่อน เออ เพราะว่าตอนนี้เนื้อเรื่องหลักคือเมเซอร์ติดวาล์วใช่ป่ะอ่าแล้วสมาชิกของหน่วยเนี่ยตัดสินใจว่าจะให้เมเซอร์ออกจากหน่วยเดลต้า
それより作戦を開始します。
เออ ให้ไปอยู่ที่อื่นดีกว่าอะไรเงี้ย เพื่อป้องกันเรื่องอาการของเจ้าตัวนะครับผม ให้พวกเนื้อเรื่องคุยกันไป เราก็ลุยต่อ ไอ้พวกนี้แม่งคุยกัน เออ โอเค เอาเครื่องลายพิเศษอีกดีไหม โอเค เครื่องนี้อัพมา สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ สามสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ด เออ <laughs> ตกเลขไปสองหน่วย เออ สีนี้ด้วย สีขาวไป
お互い全力で行くわよ。
กะจะเอาลายพิเศษอีกอันนึงเออแต่ไอ้นั่นมันอัพเต็มร้อยแล้วอ่ะเออ อัพเต็มร้อยแล้วเราไม่สามารถอัพต่อได้แล้วอ่ะเราต้องเอาเครื่องอื่นที่เรายังไม่อัพไปเครื่องที่เรายังไม่อัพมันเป็นการเก็บค่าประสบการณ์ของเครื่องนั้นๆไม่มีการแยกเออเก็บค่าประสบการณ์เครื่องนั้นยิ่งเล่นเครื่องนั้นบ่อยก็ยิ่งอัพเครื่องนั้นได้
作戦エリアに入りました。気をつけてください。必ず成功させてみせます。
โอเคใช้เดียวจ้า โอ้โห missile บานเบอร์
敵機多数接近。
เรียกว่าหลบ missile กันมันละวันเนี้ย
迎撃してください。
โอ้โหฝ่ายศัตรูนี่มึงพก
作戦開始です。
missile มาขนาดนั้นเลยเหรอ เออยิงไปก่อนเลยแล้วกัน missile เรา โอ้ missile เยอะมาก
やってみせる。
ดูดิ แม่งมาทุกช่องทางเลย missile อ่ะหันไปทางไหนก็เจอ เรดาร์แจ้งเตือน alert ตลอดเลย เออ บนล่างซ้ายขวามีแต่ missile ถ้าแปลงเป็นร่างหุ่นนี่คงโดนอ่ะ หรือเบรกเครื่องน่าจะโดน
複数の敵機が出現しました。迎撃します。すごいすごい。
นั่นไงนั่นไง missile เต็มเหนียวเลยโอ้โห คุบไป โอเค
捕まえた。
ไอ้นี่เปิดโฟร์อีก ไม่เอาไม่เอา missile เยอะแยะหลบ missile เออหลบแบบดิจิตอล ใกล้ไป ยิง ระยะเผาขนอย่างนี้มันต้องโดนเออบอสเหรอ
もう一撃。
โหไม่ตายวะ โอ้ missile มาบานเบอร์เลยต้องยิงทิ้งละ ขนาดเครื่องนี้เราอัพมา ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ยังสู้ยากแล้วเลย ต้องอัพเครื่องเพิ่มเรื่อยๆซะละ พวกนี้เริ่มเก่งขึ้นแล้วจริงๆอ่ะไอ้บ้านนี้โฟร์อย่างแข็งเลยให้ตาย โฟร์คือเกราะป้องกันนะครับผมเออ ยิงเผาขนอย่างนี้ เออตายสักทีเถอะไม่โดนฆ่าสองครั้งซ้อนเนี่ยไม่ตายก็บ้าแล้ว โอเค
敵の増援部隊が接近中です。食い止めてみせる。すごいすごい。
โอ้นี่เครื่องลูกน้องมึงยังติดโฟนมาอีกเหรอเนี่ยให้ตายเหอะ missile มาอีกแล้วยิง missile ทิ้ง ชอบระบบยิง missile จริง <laughs> มัน เออ เนี่ยนะ missile มาอีกแล้ว โอเค เหลืออีกเซตหนึ่ง ไป
もう一撃。
แก๊ง missile มาอีกแล้ววะเนี่ย อันนี้จากมาคอสหนึ่งเลยนี่หว่าพวกนี้ เอ๊ะ
もう一撃。
กระสุนเราหมดปะโท เออ กายจะกดบีมอัดโอ้กระสุนหมดก่อน <laughs> ต้องยิง missile เผาขนเลย พวกยานมาแล้ว
高速で接近する熱源あり。注意してください。出てきましたね。
อยู่ระยะใกล้ไปเว้ย
目標は依然として健在です。
เครื่องเราไม่ได้ติด missile แบบยิงรัวๆมา เออ ติดยิงแบบมันติดล็อกมา
これで終わって。
ยิงถล่มยากนะ <laughs> ต้องแปลไปร่างหุ่นยิงดีกว่า
目標は依然として健在です。
เอ๊ะเนี่ยไม่งั้นนี่คงแปลงเป็นเครื่องบินแล้วสาดกระสุนไปแล้วอ่ะ
目標への攻撃が
โอเคเรียบร้อยยาระเบิด
攻撃目標の損害を拡大しています。
อีหากระสุนเยอะชิบหาย
その調子です。攻撃を続けてください。
เอฟหนึ่งเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งบอสด้วยนะ โอ้ยโอ้ย missile ไปอีกแล้วอือหืออือหืออือหือเยอะจัดเยอะจัดโอ้ยกระสุนเราหมดแล้ว <laughs> เออไอยิง missile ทิ้งมันก็มีจำกัดนะครับผมแหมหายิงมาเยอะไปบางทีก็ยิงไม่หมดนะปะโท
もう一撃。先輩も喜んでるよ。
โอเค
攻撃目標の損害を拡大しています。
ระเบิดไป
攻撃目標
เหลือบอสเหลือบอสไม่ใช่บอสนี่หว่าลูกน้องบอสมันตายแล้วโอเค
沈黙しました。作戦終了。全機帰投してください。
ไป
終わった。よかった。あなたも機体も最高にキャワワワ。
เรียบร้อย โอเค ก็ part นี้นะครับผมน่าจะ part ที่แปดเนาะโอเค ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผมกับเกม Macross ของเราไว้เจอกันใหม่ใน part ถัดไป สวัสดีครับผม
Take on the moving skies, I found the only way. I've gotta be blazing flash, be greater and you'll come away.
Yeah. So pass the beat, got the voice divine.